ตัวนี้จะเป็น ฝาปิดแบบเหลี่ยมนะครับ อันนี้จะเป็นแบบกลม ครับแล้วพลิกขึ้นมา ตัวนี้ทำสำเร็จแล้ว ให้ด้านในของฝาเนี่ย ฝาปิด ก็คือตัวนี้ ให้อยู่ด้านเคลือบมันเนี่ย อยู่ด้านในรูครับ ตัวนี้ ตัวนี้คือ คือทำมาจากกระดาษแข็งตัวนี้ครับ แล้วก็ข้างในนี้เป็นขอบเรียบ เรียบเลยไม่ให้ชน ให้ออกอยู่ข้างนอกครับ ตัวรอยพับ ตัวถ้าแบบเหลี่ยม ตัวข้างนอก อันนี้ตัวกลมๆ ตัวแบบกลม จะมีเส้นแถบ อันนี้ ตัดเส้นแถบนี้ให้ยาวๆก็ได้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ถ้าเจาะเป็นรูนี้จะใช้ คัตเตอร์ก็ได้ เช่นนะครับ ใช้ที่สามารถเจาะเป็นรูหรือว่า ถ้าทำให้เร็วก็คือซื้อตัวเจาะรูมาเลยครับ เจาะรูใช้แผ่นไม้รองแล้วก็ ใช้ค้อนตอก เร็วครับตัวเจาะรู ตัวนี้ก็คือรูปแบบมัน ก็คือทากาว กาวนี้อาจจะเป็น กาวยาง กาวปะรองเท้าก็ได้เป็นยาง กาวร้อน ครับ ยาวอยู่ กาวลาเทคนี้ไม่ค่อยเอาอยู่เท่าไหร่ ครับ กาวลาเทคแต่ก็ใช้ได้อยู่ หรือว่าจะเย็บเอาก็ได้ครับ เย็บขอบ ใช้ไม้หนีบผ้าหลังจากทากาวเสร็จตัวนี้เป็นแบบเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะเอาออกให้ดูตัวนี้เอามาจากกล่องนมแลคตาซอย จะเป็นลักษณะนี้ ตัวนี้คือยังไม่เจาะรูแล้วก็ยังไม่ใส่กาว ตัวนี้เป็นด้านเคลือบมันทั้งสองเลยก็ง่ายแต่แต่เพื่อความสวยงาม ผมจะเอาด้านนี้อยู่ด้านนอกแล้วก็ ด้านที่ดู อันนี้อยู่ข้างใน อยู่ข้างในโหล โหลปลาครับตัวนี้ ตัวนี้มาก็พับ พอทากาวขอบตัวนี้ ก็ใช้เย็บ ไอ้ใช้ คีไอ้ไม้หนีบผ้านี่หนีบ หลอกไว้ทั้งสี่ด้านครับ ส่วนตัวนี้ครับ เราทำเหมือนกัน แต่จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย ตัวนี้จะเป็น มีเดือยออกมา ตามแบบ ตัวนี้จะเป็นแถบยาว ก็คำนวณตามแบบที่สองครับ หรือว่าเผื่อไว้เยอะๆก็ได้ครับ ตัวนี้มันไม่พอเส้นผมผมหาไม่ได้ผมก็มาต่อ ต่อใส่เพิ่มอีกครับ อันนี้จะเป็นแบบกลมนะครับโลเอ็นตัวนี้ โถในตำนาน อันนี้ฝาปิด อันนี้จะเป็นฝาปิด แบบเหลี่ยม